สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นม สี่ นะครับ โดยเฉพาะหมิง <laughs> หมิงเป็นไงบ้างครับหมิง เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สบายดีไหมครับหมิง คิดถึงหมิงมากๆเลยนะครับ เมื่อไหร่จะเปิดเทอมเนี่ย ได้ขึ้นม สี่ แล้วนะครับ หมิงได้ทำการบ้านส่งคุณครูเขาหรือเปล่าครับ พยายามทำการบ้านส่งด้วยนะครับ ทุกวิชาเลยนะครับ ส่วนวิชาของครูเพิ่งอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับ ก็จะมีงานให้หมิงได้ทำนะครับ แล้วก็จะมีงานให้หมิงได้สืบค้นข้อมูลนะครับครูอยากให้หมิงพยายามเข้าไปในใน Google Classroom นะครับ ของคุณครูประจำชั้นก็จะเป็นคุณครูหมูที่จะเป็นคนดูแลนะครับ ก็พยายามติดต่อครูหมูบ่อยๆนะครับหมิงนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับโรคภัยไข้เจ็บป่วยเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย อย่านะ อย่าเป็นนะ <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะครับหมิงอย่าทั้งคุณแม่ด้วยทั้งผู้ปกครองทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ก็ดูแลตัวเอง อย่าอ่าอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้หมิงอย่าเพิ่งออกไปเที่ยวเซเว่นนะนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ครูก็จะมาทักทายหมิงนั่นแหละนะครับ ทักทายพวกเราแล้วก็ทักทายเราแล้วก็จะมาอธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับงานที่ครูได้สั่งไปนะครับ ก็ทำได้เท่าที่ได้นะครับหมิงก็อย่าให้หมิงทำส่งครูนะครับ งานทำหนึ่งครั้งอีกสองอาทิตย์นะครับ เขาถึงจะนัดตรวจนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรออาทิตย์ที่สองเราถึงจะมาทำนะครับ ก็พยายามทำจัดสรรปันส่วนเวลาให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ครบทุกวิชานะครับ สู้ๆนะครับ งานอาจจะเยอะหน่อย แต่ก็เรียนอยู่เรียนอยู่บ้านก็จะสบายๆหน่อยนะครับ อย่าเล่นเกมให้เยอะนะครับหมิง โอเค เดี๋ยวถ้าเล่นเกมเยอะเดี๋ยวครูก๊อตตามใจไปกวนหมิงถึงบ้านเลยนะ <laughs> โอเคคำสั่งนะครับ งานงานนี้เป็นงานที่งานที่หนึ่งงานแรกของของม สี่ นะครับ ก็ครูจะให้นะครูจะให้หมิงเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำงานเพื่อดำรงชีวิตนะครับหมิงก็เสิร์ชเข้าไปดูใน Google เลยนะครับ ก็เข้าไปเข้าไปหาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ มันก็จะมันมันก็จะขึ้นเนื้อหัวข้อมานักเรียนหมิงก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ก็เข้าไปอ่านดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ เข้าไปดูในคำถามครูก็จะมีคำถามสามข้อด้านล่างนะครับ ส่วนข้อที่อย่างที่สองที่หมิงต้องเข้าไปหาข้อมูลก็คือหลักการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ยากนะครับหมิงก็พิมพ์ตามนี่แหละ แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ตอบตอบคำถามที่ครูถามนะครับ ง่ายๆ วันนี้เราจะพบกันไม่นิดเดียวพอนะครับหมิง เดี๋ยวว่างๆแล้ววิดีโอคอลหา เดี๋ยวครูจะวิดีโอวิดีโอคอลหานะครับ คิดถึงมากๆเลย ติดต่อครูหมูบ่อยๆด้วยนะ เผื่อครูหมอครูหมูก็เป็นห่วงเรื่องพวกการลงการเรียน เผื่อหมิงไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อครูหมูด้วยนะครับ อ่า ส่วนคำถามนะครับ คำถามก็จะมาต่อจากคำสั่งที่ครูสั่งเราไปนั่นแหละครับ ก็มันก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือ หก พี มีอะไรบ้างนะครับ ก็ คำ คำตอบเนี่ย ให้ ให้หมิงเขียนคำถามใส่สมุดนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบใส่สมุด ให้เรียบร้อยนะครับ สามข้อ แล้วก็ให้ถ่ายรูป ส่งเข้าไปใน Google Classroom นะครับ ก็ไม่ยากเนาะ น่าจะทำเป็น ถ้าทำไม่เป็นก็ มีเวลาว่าง สอง อาทิตย์เนี่ย มีเวลา สอง อาทิตย์เราก็พยายามเข้าโปรแกรมบ่อยๆ เข้าไปกดเข้าไปนั่นไปนี่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพักก็เป็น มันใช้ไม่ยากครับ มันใช้คล้ายๆกับ Facebook นั่นแหละ คล้ายๆกันนะครับ อ่า ส่วนข้อสองก็คือหลักการทำงานให้ประสบความสำเร็จ มีขั้นตอนอะไรบ้างก็ต่อมาจาก ต่อมาจาก อ่า คำสั่งนั่นแหละฮะ ส่วนข้อสามนี่สำคัญเลยครับ ไคลแม็กซ์ เลยนะครับ คือครูจะให้พวกเรา ครูจะให้นักเรียนเนี่ย อ่า ยกตัวอย่างการวางแผนการทำงาน นะครับ การทำความสะอาดบ้านต้านโควิด สิบเก้า อ่า การทำความสะอาดบ้าน อ่า การทำความสะอาดบ้านต้านโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ก็เนี่ยครู ครูมีตัวอย่างให้แล้วไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะครับ ครูมีหัวข้อให้ชัดเจนเลยคือนี่ครับ เห็นไหม งานอะไร แล้วก็ดูเลยว่าเราจะทำความสะอาดบ้านยังไง สมมุติเราจะเลือกถูบ้าน หรือเราจะเลือกเช็ดในบริเวณที่คนสัมผัสบ่อยๆ อย่างเช่นราวบันได โต๊ะกินข้าว หรือเราจะล้างจานก็ได้นะครับ ก็ถือว่าทำความสะอาดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราล้าง บรรจุภัณฑ์ที่เรากิน เอ่อ หรือว่าพวกจานที่เรากินเข้าไปในปากพวกช้อนอะไร ถ้าล้างให้สะอาด มันก็จะป้องกันโควิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็งานคืออะไร สมมุติเรา อันนี้ครูยกตัวอย่างให้เป็นล้างจานนะครับ งานคืออะไร เราก็บอกว่าล้างจานให้สะอาด สิ่งที่ต้องจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ไปตอบว่า ก็อาจจะเป็นแบบ น้ำยาล้างจานใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ฝอยขัดหม้อหรือว่าที่ว่าที่ล้างจานใช่ไหมครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นกระมังเอาไว้คว่ำจานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้ระยะ เวลาการทำงาน ล้างจานประมาณกี่นาทีอะก็สมมุติเราล้างจานห้าใบอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาสักสิบนาทีได้ไหมก็สิบนาทีก็ได้นะครับ ก็กำหนดเองเลยนะครับ แล้วก็ กำหนดขั้นตอนในการทำงาน นะครับกำหนดขั้นตอนในการทำงาน แล้วก็กำหนดเลยว่าหนึ่งเราทำอะไร สอง อ่า ล้างจานล้างน้ำออก สาม ล้าง ล้างน้ำยาล้างจานออกกี่ครั้งอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประเมินดูว่าจานของเราเรียบร้อยดีหรือเปล่า ถ้าเรียบร้อยดีก็ ก็ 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 ก็บอกว่าเรียบร้อยดีนะครับ แต่ถ้าไม่เรียบร้อยดีก็ นำกลับเอาไป อ่า ล้างใหม่หรือว่าแก้ไขใหม่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต่อมาจาก ต่อมาจากข้อสามเลยนะครับนักเรียน ต่อมาจากข้อสามเลย คล้ายๆกัน ข้อสามเนี่ยก็ ก็จะเป็นการเขียนใส่สมุดนะครับใช่ไหม ส่วนข้อสี่เนี่ยจะเป็นการถ่ายวิดีโอ อ่า ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ อ่า ข้อสี่ข้อห้าเหมือน เหมือนจะซ้ำกันนะครับ ต้อง ต้อง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ข้อสี่ก็ มี มี มีเสียงหมาหอนด้วย เพราะว่าอยู่ห้องครูมีหมา ไม่ใช่อยู่ห้องครูนะ ห้องข้างๆเขาเลี้ยงหมา อ่า โอเค <laughs> อ่า ให้ ให้เราถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอ สมมุติถ้าถ่ายรูป หมิงก็ถ่ายรูป ขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านมาให้ครู เนาะ อ่า หมิงจะทำความสะอาดบ้านตรงไหนก็ได้ตรงพื้นบ้าน ตรงราวบันได ตรงโต๊ะกับข้าว ตรงโต๊ะทำงานแม่ ตรงห้องนั่งเล่น ห้องนอนได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นถ่ายรูป หมิงก็ต้องถ่ายรูปหนึ่ง พิมพ์หัวข้อมาเลยว่าทำอะไรอยู่ แต่ครูแนะนำนะ ถ้าอยากให้ง่ายก็ให้เป็นวิดีโอ ก็แนะนำมาเลยว่า ตอนนี้ผม กำลัง ทำความสะอาดบ้านต้านโควิด ด้วยการถูบ้านครับ แล้วก็ทำวิธีการถูเลย นี่คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาครับ ขั้นตอนที่หนึ่งกวาดบ้าน เราต้องกวาดบ้านก่อนใช่ไหม ก่อนถูเอาแล้วกวาดบ้าน ขั้นตอนที่สองเตรียมเตรียมกะละมังและน้ำยาถูพื้น แล้วก็ไม้ม็อบครับ อะไรก็ว่าไป ขั้นตอนที่สามก็ถูพื้น สักสองรอบอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยเอาตามที่เราเข้าใจนะครับ อันนี้มีแค่สี่ข้อนะครับ อีกห้าข้อเดี๋ยวครูไปลบออก มันครูทำผิดนะครับ มีแค่สี่ข้อเท่านั้น สงสัยตรงไหนก็แชทถามครูในในแชทในไลน์ก็ได้นะครับ พอดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ไลน์ครูเปลี่ยนใหม่ มันมันเผอิญไปไปไปลบออกอ่า sync sync กับไลน์อีกไลน์หนึ่งนะครูก็เลยจำเป็นต้องลบออก มันก็เลยเพื่อนเพื่อนในไลน์ครูก็เลยหายหมดเลย เบอร์ผู้ปกครองของครูหายหมดเลยครูตามตามตอบให้เอ่อตาม คุณครูคนอื่นเข้ามาถามว่าผู้ปกครอง ใจผู้ปกครองอะไรเป็นยังไง ผู้ปกครองหายหมดเลยครับ ครูก็ ไม่รู้จะไปหาเบอร์มาที่ไหนนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูพยายามหาหาไลน์ของแม่เราแล้วก็ติดต่อกับเรานะครับ ก็พยายามติดต่อครูประจำชั้นหรือว่าครูหมูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ทุกอย่างเรื่องค่าตรงค่าเทอมเรื่องการเรียนนะครับ ก็ปรึกษาครูหมูได้ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ก็ ก็อยากสุดท้ายก็ให้หมิงสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ก็ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็เปิดเทอมเจอกันนะครับ คิดถึงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย